มาได้จ้า กินข้าวนำกัน ข้าวเช้า ต้มไข่ หม่ำพุงปลาของญี่ปุ่น มีกระเทียม มีพริกสด บีบบักนาวใส่ ปลาแซลมอน เบิ่งละครต่อ กินไปนำ เบิ่งละครไปนำ มื้อนี้กินส่ำนี้ นี่ บ่ได้กินโดนละอันนี้ เหมา หม่ำไข่ปลา เอ้ย บ่แม่น หม่ำพุงปลา กินกระเทียมนำ แล้วก็พริกสด เข้ากันดีไปยังเด่น บีบบักนาวใส่ มีแตงหั้นสิแซ่บ มีแตงนำ เผ็ดแข้ว ส้ม <laughs> เผ็ดเลยนะ บักพริกปลูกเองเนี่ยมันบ่แดง บ่แดง มันหนาวแล้ว บ่แดง ถอนต้นทิ้งละ โอ้ย เผ็ดทีนี่ เผ็ดว่าแต่แซ่บ มีแตงนำเห็นสิแซ่บ ขาดแตง มีพริกสด กระเทียม แตง เข้ากันดีปานหยังเนี่ย หม่ำ มาจ้า กินนำกันนะจ้า นี่นะ อย่าเลียขา ทายาให้ก็เลีย นางมาเฝ้าอยู่เนี่ย ไปกินข้าวเจ้าของเด้อ กล้วยบ่มี เดี๋ยวมามีซื้อให้กล้วย กินแต่กล้วยได้ยามมื้อเช้า หนาวติ มามีเปิดสโต๊กแล้วนะ ไป ไปนอนในห้องไปลูกไป อยู่นี่มันหนาว ไปลูกไป เดี๋ยวมามีกินแล้ว มามีเข้าไปอยู่นั่น ไป นางอยู่คนเดียว เพิ่นได้เหงา ทายาให้นะ เลียกินเบิด มาจะกินข้าวต่อกันที่นี่ จะได้อาบน้ำ ว่าสิออกไปข้างนอกมาเนี่ย